สบายดีพี่น้องหมดสุผู้คน ยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่อ้นก็สิมาคั่วหมูบดคือเก่า โอ้ย น้ำมันหลายโพด สิคั่วให้ออโต้ หมูบดเฮาก็ยังเป็นก้อนอยู่ บอนบอน หมูบดก็เป็นก้อนเนาะพี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย ให้หมูมันละลาย พอออกจากช่องฟรีซ สิมาใส่คนอร์เด้อพี่น้องเด้อ คั่วมีน้ำจักหน่อย ให้ออโต้ ใส่น้ำปลา แล้วก็ผงนัว หลายโพด อย่าฮ้องลูก หลักไหลเด้ มีแต่เสียงออโต้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆ จักเว้าอีสาน แล้วเนาะพี่น้อง บาดนี้ทอดคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ได้ มาเฮ็ดทอดไข่ ว่าสิบ่กินของทอด ว่าสิพักของทอด ก็ได้ทอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิพักของทอดก็บ่ได้พักซ้ำ เฮ็ดกินให้ลูกกินแต่แว่งแต่เว็นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิพาลูกไปวันเกิดน้องเมฆพี่น้องเอ้ย หากอ้นลาวเฮ็ดบ่หรือลาวบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย คือลาวบ่ได้บอก คือลาวบ่ได้ว่าแนวใด มิดสะม้อยอยู่ มื้อนี้เบิร์ธเดย์น้องเมฆพี่น้องเอ้ย เบิร์ธเดย์หลานชาย พาลูกกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้เพิ่นอาบน้ำอาบในก็พาเขาไปพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ทอดไข่นี่เนาะพี่น้อง อ้นก็เติมน้ำมันใส่พี่น้อง สิทอดฮอทดอกต่อพี่น้อง แกะตัวสีแดงเลยนะ ทอดตัวสีแดงเลย ทอดให้ลูกกิน ทอด ทอดนี่แล้วอ้นก็สิไปตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเด้อ ทอดไส้กรอก ให้ลูกกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็อาบน้ำบัดนี้ เอาลูก ค่อยกว่าเฮ้ย มันบ่ได้เต้นถึงขนาดนั้น นี่ก็ถั่วแดงพี่น้อง ทอดถั่วแดงนำ สุกแล้วพี่น้องบาดนี้ เอาพี่น้อง อ้นก็มาตำบักหุ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียม หมากเผ็ด น้ำตาล แป้งนัวคือเก่า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮาก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้กับข้าวของออโต้เด้อพี่น้องเด้อ มาตำบักหุ่งแล้วเลย ทอดไส้กรอก ทอดไข่ พี่น้อง จานข้าวออโต้ เม็ดข้าวยายเนาะพี่น้องเนาะ มา มา กินข้าว ไม่มีอะไรพี่น้อง ทอดไข่ ทอดไส้กรอกนี่
มึงแม่ แม่ มึงแม่ แม่ มึงแม่ แม่ จะเบิ่งแม่ จะเบิ่งนะ จะเบิ่งบักโต้ก่อนแม่ จะเบิ่งนะแม่ อยากได้อะ
โต้ โต้นี่กินในจานนี่ลูก ห่วงนี่ มา ใส่ไป ไป มั่วเลย โอเคพี่น้อง มา มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กิน กิน กินลูกเด้อ บักหล่าตักกินลูกเด้อ ขอกินลูกเด้อ
แม่ ไปเข้าไปมือ
หมด สบายดีพี่น้อง
น้ำมันก็
ทุกคนเนาะ
แล้วมี
ขอกินลูกเด้อ เออ กินน้ำมาลูก มาเช็ดมือให้เนาะ เช็ดลูก เช็ด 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 หลาไปใหม่ ขอกินลูก ขอกิน กินข้าวแล้วเลยอาบน้ำเด้อ ไปอันเฮือนอ้นพี่น้องเลยวันเกิดน้องเมฆครับจักเอื้อยเราเฮ็ดบ่หรือว่าเราบ่ได้เฮ็ดพี่น้องอ้นก็ บ่ได้ถามเอื้อยตัวนี้เนาะเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นโทรมาบอกหั้นนะ เพิ่นบ่บอกก็ไปพี่น้องให้ได้หลาน ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะอยู่เฮือนเรา วันเกิดหลานอ้นก็ บ่ได้ซื้อหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่สิ มัดแขนให้พี่น้องเอาเงินให้เอา
มาห้ามมาหมด
จอกน้ำอยู่ในสิ่งทางในหลายหลายลูกเอ้ย สิ่งทางในโอ๊ย สิ่งทางในหลายๆ อันนี้อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ พาโอโต้น้องบอลไปเล่น เอาลูกเอา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันยังลูก
มาดำ วิวิ วิ
เอาเป็นบ่เขาค่ะ
เละ
พัดลมกับพัด ลงมา มาจานผัด โอ๊ย กินลูก ข้าวอันนี้ตักกินหน่อยลูกเด้อ นี่เจ้ากินกับข้าวนี่ลูก เอาตักกิน นี่ตักกินนี่แม่ นี่ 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 เบิ่งแม่นี่ นี่
มันบ่อยาก มันอยากดูข้าวแล้วมันบ่อยากกินเลย รู้บ่ บอกว่ามันบ่อยากกินข้าว ต้มน้ำแกงน้ำหยังบ่ คือมื้อเช้านี่ มันกินนำเลยนะ
ยังลูก
แม่ ต้มหมูหน่อยหนึ่ง ต้มหมูหน่อยหนึ่งอะ ใส่น้ำเนี่ยมันกินน่ะ มันกินก็มันบ่กิน
กินมาอาบน้ำแล้วลูก เป็นคนป้าแล้ว เอาออก เอาออก เอาออกลูก เอาออกไวๆ ออก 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 ออกไวไว โอ้ย ทีแรกอ้นว่าสิเฮ็ดกะเพรา กะเพราไก่ดาว กะเพราอันไก่นะพี่น้องเนาะ ไข่ดาว เฮ็ดกะเพราอันไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาว มาที่นี่นะ ช่องฟรีซมันเป็นน้ำก้อน มันเอาออกบ่ได้ มันอ้นก็เลยกดละลายน้ำก้อน ละลายน้ำแข็งพี่น้อง ฝน ทั้งลมทั้งฝนบัดนี้ กล้องเป็นติ่งเลยพี่น้องเอ้ย ป้า พี่น้องเกือบกินข้าวบ่แล้ว ทางลมหาเก็บขึ้นรถลูก เก็บพาดพาดพาดขึ้นก่อน มื้ออื่นอยู่ตาก
เจ้า
มากินข้าวไว้ไว้ เอาโต้ไว้ เอาโต้นี่ก็เป็นตาตื่นพี่น้อง ลุกลี้ลุกลนอยู่ มาแล้ว เอาไปเอา เอาดอกเอาเข้าตู้ไว้โลดลูก ฝนตกลงพอดีบาดนี้ อ้าวโธ่ ฝนเซาตกแล้วพี่น้อง พาเด็กๆ ไป บีบให้แม่นะ
กินยาก่อนอาบน้ำแล้วลืม
กินยาแล้วอาบน้ำ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก เสียงฝนก็นองนองเด้อบัดนี้ บ่เห็นหยังเลยบัด คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันนองเสียงฝนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง